อะคูติก
อาคุดไม่
อะคูติกโอ้ยทำไมไม่เล่นช่วยน้องหน่อย
เอาก็ผมอยากให้คุณเล่นช่วยอันนี้คือนางเอกก็จะเป็นก็คงหนีไม่พ้น กิฟ
พี่อะกีตาร์พี่
ใช่ใช่เพลงล่าสุดเราไหม ล่าสุดเราไหม นางเอกก็คงจะเป็นปลายปลาย
เพลงอะไรเนี่ย
แต่นางเอกสำหรับเต๊ก็คงจะเป็นคะแนน
แล้วเพลงอะไรเนี่ยเป็นเพลงอะไร
อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้นะ
เพลงสะพ้ายเลยเนี่ย
ใช่
โอ้สุดยอดมาก
สดๆเลย
ตั้งแล้วครับตั้งแล้วตั้งแล้ว
ห่วยเขาลองสูงเนี่ย
เออเดี๋ยวไอ้ปั๊บให้
มันดังมันมันดังไหม
โอ้มีเสียงด้วยป่ะ
ฮัลโหล
บ่อยขอมาไม่จัดให้มันก็ไม่ได้ คนโคราชบ้านเองมันก็นักเลงใจย่อย
ไม่ดังไม่ดัง
พี่เขาเปิดให้ยังครับ
อ่า
เอาครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอ
โอเค
แล้วมันกินเวลา
ผลงานเพลงนี้นะครับก็เป็นผลงานเพลงน่าจะซิงเกิลคู่กับน้องเต๊ตระกูลตอนนะครับผมน้องเขาเป็นเพลงของเขาแต่งนี่แหละ ได้หรือยัง
มันดังหรือยัง
ดังแล้ว
ดังเหรอโอเคมา
ดังหรือยังดังหรือยัง
มันไม่เข้าหูผมไง
ดังหรือยัง
ดังหรือยัง อ่าไม่ยินมา เสียงแห้ง ยังไม่ร้อง เก่งในคู่ที่อายซื้อให้ น้องดึกมันทิ่มไปหรือยังใส่อยู่ เก่งในคู่สีฟ้าลายมีผู้ มันเป็นคู่บ่งบอกว่าคู่กัน
เก่งในคูโตละสี่สิบบาท
เก่งในคู่
บ่มีตัวใดขาดดากหัวยืดอย่างดี คิดพออายเด้อยามสิเหี่ยวยามสิขี คันนักอายอีหลีพี่ใส่ส่งโลดเด้อ เมื่อนี้เขาได้มาพบเจอ อยากรู้ว่าเธอ ใส่เกงในตัวใดมา
แก ส่งให้เบิ่งแน่ แก กางเกงให้อายเบิ่งแน่ อยากคู่แม
มันเป็นสีแหล่หรือสีชมพู มันเก่าไป หรือเจ้าบ่ได้ใส่เก่งในคู่ อายอยากหู เก่งในคู่ ยังใส่อยู่บ่
ผมมือครับผมมือครับ ผลงานเพลง ผลงานเพลงเกงในคู่ ไม่ต้องถามนะว่าใครแต่ง <laughs> เขาคนนี้แหละ เกงในคู่นะครับผม ก็ มันจะเป็นเพลงประมาณว่า ผู้บ่าวซื้อกางเกงในให้ผู้สาวนี่แหละ แต่มันเป็นกางเกงในที่มันเป็นลายหมีภูแล้วเรามาเจอเขาใช่ไหม
ผมถามหึงไหมบางครั้งหึงไหม
ใครเขาหึงพี่หรือพี่หึงเขา
พี่หึงไหม
ก็ต้อง
เวลาไปอยู่กับผู้ชายอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยไปอยู่กับผู้ชายคนไหนนอกจากพี่เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อะไร
เขารู้สึกปวดหัวมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเป็นอะไรนี่
เขากลัวว่าเขาจะเป็นไมลอย
ไมเกน อันนี้คือเป็นอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ผมผมปวดหัวไง อุ้ย
อะไรวะเต๊ะเต๊ะ
อะไร ผมก็เล่นแบบนี้ตอนไหนแต่ไรแล้วทำไมไม่ได้เล่นไงล่ะเล่นไม่ได้ยังไงแบบนี้เล่นไม่ได้ยังไงเล่นได้ไหมไปเล่นได้ไหม
ได้มันเป็นมารยาตัวโกง
ไม่
ก็เล่นได้ไง
อ่ะเอาใหม่สิเอาใหม่สิอ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ไปสูงไปมัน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 ไม่ได้สิ
แล้วแล้วแล้วถ้าน้องกอดได้ไหม เอาลองลองลองกอดสิ
ขอโทษนะพี่
อืม
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเหมือนพี่กับน้องเกินไปอยู่เฉยอยู่เฉยดิ กูว่าทัวร์กูลงกูอีกแล้ว กูไม่กล้าแล้ว ต้องบอกไว้ก่อนนะทุกคนมันเป็นการแสดง นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือน้องชายกอด
อ่ะ
จริงๆแล้วถ้าคนเขาไม่คิดอะไรเขาก็จะอยู่เฉยๆ
ใช่ผมสามารถกอดพี่ทั้งสองคนได้ทุกคน
อ่ะ
อ่ะกอดพี่ปายไหม
อ่ะ
พี่มองหน้าผมหน่อยสิพี่ปาย พี่ผมก็กอดได้
อ่ะเอาเอา
อ้าว
มึงอะไรเนี่ย
กอดแล้วเนี่ย
กอดให้มันเหมือนเขาหน่อย
พี่ต้องประกาศบอกเขาก่อนเพื่อทัวร์ลงผมบอกเขาก่อน ว่าเมื่อกี้น้องชายกอดพี่นะ
ก็ เมื่อกี้นะครับ บอก เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมเตะเขากอดไป ในฐานะ ผมไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะแอบชอบไปก็ได้
อย่างพี่สายเนียนผมก็กอดได้นะ
เหรอเฮ้ยมานี่ดิลองดูสิเตะ
มานี่สิมานี่สิ
มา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 เออ อันนี้คือถ้าถ้าเป็นพี่เป็นน้องกันมันกอดกันได้
มันกอดกันได้อยู่แล้ว
อ่ะ เลอะ เอาแล้ววันนี้เอาแล้ว
คุณจะมาอ้างเฮียเบสไม่ได้ตั้งแต่นุกปลายผมยังกอดปลายแล้วครับผม
อ่า
อันนี้แค่อะไรมานี่มานี่พี่สาวคนสวย วันไหนที่ไม่มีข้าวกินผมบอกเลยวันนั้นผมไม่ได้กินข้าวเลยจริงๆนะเอาจริงๆ
ครับ
จะพูดเพื่ออะไร
ฮะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่
อะกอดกอดไง ก็กูว่าต้องมีทัวร์ลงหลังหนึ่งหลังหนึ่งรวมกูแน่นอนว่ะ
จริงๆน้องน้องเต้เป็นน้องวิสายแนนนะครับ
เอางี้พี่กอดก่อนดีกว่าพี่เป็นพี่เป็นน้องชายเหมือนกัน
พี่ขอโทษด้วยนะพี่ไม่กอดนอกจากพ่อกับแม่แล้วไปพี่ไม่กอดใครเลยเต้
เร็วเร็วเร็ว เอาเอาเอาใช่เหรอใช่เหรอ
จริงๆ
เมื่อวานคุณกอดเจ๊อุ่นอยู่นะเจ๊อุ่นน่ะ
ฮะ
เจ๊อุ่นไง
อันนี้ก็กอดตอนไหนวะ เอาลองดูเต้เอาลองกอดดูสิ
เฮียเบสมา
ไหน
อะไรอะไร
นุก
ไหนอ่ะ
นุก
นี่ก็คุณก็อย่าโกหกแบบนี้สิ
นุก
โอ้
ทำไมหนูมารยาโตโกงแบบนี้ล่ะลูก
เออเชื่อไหมว่าพวกเราสนิทกันทุกคนการกอดการทำอะไรกันมันเป็นเรื่องปกติ
เออ ใช่ จูบปากกันยังได้เลย
ไม่ได้
อ่ะดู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  เฮ้ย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  อันนี้ทุกคนครับในไลฟ์สดอันนี้คือสายตาเขาเอาจริงแล้ว ที่แรกเป็นพี่เป็นน้อง
อะไรนะ
อย่าบอกไป
อย่าไปยุ่งกับครอบครัวเขา
เชื่อไหมว่าเอางี้ ยืน อ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาท่าเต้น basic เต้น basic
เป็นสิ่งอะไรเอ้ยตัวตัวตัวเฮ้ยเฮ้ย
ร้องค่ะ
Happy birthday Happy birthday
To you
Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Hey hey
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอบคุณพี่ปายครับผม
บอแมน
ขอบคุณฮะ
บ่แมน
มันเป็นของเจ้าของ
ไม่ใช่เออโอ้ย
วันเกิดใครอ่านที่อ่านที่ภาษาอังกฤษซะด้วย
บทบบท
Winking Home the Food Coffee at the part boss พี่บอสพี่บอสอยู่ไหนครับพี่บอส
แมนแมน
อ่ะพี่พี่อ่านสิ My boss เนี่ยผมอ่านถูกแล้วเนี่ย
ว้าวเก่งจังเลย
เจ้าของวันเกิดยังไงครับผมเจ้าของวันเกิดครับเจ้าของวันเกิดครับ
แม่แตนแม่แตนแม่แตน
วันเกิด
แม่แตน
เสี่ยวแปงอ่ะเสี่ยว
แม่แตนแม่แตน
เสี่ยวแปงอ่ะฮะ
แม่แตน
อันนี้อ่านอ่านสิอ่านสินี่พี่คนนี้
แม่แตนวิ่งไว้บดสิกโดบดสิกบดอะไรขอ
อ่าเจ้าของวันเกิดครับเจ้าของวันเกิด
แม่แตนอยู่ไหนครับแม่แตนครับ
อ๋อ
นู่นนู่นแม่แตนวิ่งไว้นะครับผม อ่า
สุขสันต์วันอาทิตย์นะครับผม วันเกิดสั้นวันเกิดนะครับ
น้ำลายน้ำลายคอยออกมาหลายเลย
เอาเอาพูดพูดสุขสันต์วันเกิดสิ
ไม่แห้งเดี๋ยว
อวยพรอวยพร
เต็มติ๊กต็อกแล้วกูวางน้ำลายกู
เอาให้พี่ไปอวยพรก่อน
สุขสันต์วันเกิดไหนล่ะแม่แตน
โอ้อยากอายคนหรือว่าน้ำลาย
มาครับแม่
แม่อะไรนะ
แม่แตน
ไม่ใช่ป้าแตนนะอันนี้แม่นะ
อ่าถ้าเป็นป้าแตนล่ะ
อยากเป็น
ถ้าถ้าถ้าป้าแตนก็
อ่ะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากมีแฟนรูปหล่อเหมือนดังลุงพล
เฮ้เฮ้เฮ้
จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ
เอาละเอาละ
มาแล้วมาแล้วขอทางให้
โอเค
อ่า
ขอทางให้แม่แตนหน่อยครับ
ครับผมมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ ผู้บริหารบริษัทวิงไว้ Happy Birthday My Boss วิงไว้อ่านว่าวิงไว้นี่เอง
บอส
นี่ครับไปไปครับเพื่อนผมเขาเรียนจบมา เขาเก่งภาษาอังกฤษใครมีภาษาอังกฤษเอาขึ้นมาให้เขาอ่านเลยครับผมเขาเป๊ะมาก
อ๋อ
ใครก็ได้หลบทางให้พี่เขาขึ้นมาหน่อยครับ เรียกพี่ไปหมื่นหนึ่ง
อ่า
โอ้โถพี่
อ๋อ
ก็ยินดีกับพี่แตนด้วยนะครับ
เออรีบเรียกเชียว
นะครับ
รีบเรียกเชียว
โอเค แม่แตนแม่แตนไม่ใช่ป้าแตนนะ ก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่แม่ฮะ
เรียกพี่สิคุณได้หมื่นหนึ่งนะ
พี่แตนพี่แตน
อ๋อเรียกพี่ ครับพี่แตนวันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขครับคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ทุกอย่างสมดังปรารถนาทุกๆอย่างครับ
ครับสำหรับผมสำหรับนุกนะครับผมพี่แตนเนาะ นุกขอให้นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับในวันเกิดปีนี้คิดสิ่งไหนขอให้สมสมมุ่งมั่นดังปรารถนาทุกอย่างนะครับ หน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจก็ขอให้นะครับลุร่วงขอให้ทะลุทะลวง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ อะไรนะ ขอแค่ร้อยล้าน โอ้ นะครับกับกาพี่สิงห์นะครับผมกาพี่สิงห์ด้วยนะครับผม เหรอ การเล่น Free Fire โอเคครับมีความสุขมากอ่ะพี่พี่แนนพี่แนนพี่แนน
ก็ขอให้พี่แตนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
พี่แตนกันเบิร์ดได้บัตร
<laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ พี่เต้คะ อวยพรให้พี่แตนหน่อยค่ะ
ก็ อวยพรเหมือนพี่ๆทั้งสามคนกันแล้วกันนะครับผม คอลลาเจน อ๋อคอลลาเจนตัวใหม่
ครับ
เอาสิ
ครับผมอ่านะครับเดี๋ยวให้แม่แตนนะครับเป่าเค้กนะครับผม
บอกเค้กบอกเค้ก Happy birthday to you
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อยากเป็นพี่แตนอยากเป็นพี่แตน อะไรต่อวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับมีความสุขมากๆนะครับโอเคครับ อยากเป็นนุกเกอร์อยากเป็นนุกเกอร์ อ๋ออยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนยังฉัตรนภา ชินะ
เกือบบ่ได้เกือบบ่ได้
มา ช่วงสุดท้ายอยู่กับพวกเราทั้งสี่คนนุกปายพี่สายแดนแตะตะกูลต่อ